เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ถือเพื่อนเดี๋ยวผมบวกเอง
เฮ้ยระวังนะเพื่อนระวังนะ เฮ้ยเพื่อนระวัง คงต้องคุมตัวไปนะ
ฮะ เพื่อนมัดขามันไว้เลย สวัสดีครับสวัสดีลุงป้าน้าอาและพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับวันนี้มาอยู่กับผมเสือป่า Channel ครับผมและวันนี้ผมก็ได้มากับเพื่อนผมนะครับ
ครับสวัสดีครับผมเอก AEK นะครับ
วันนี้เนี่ยผมและเพื่อนเนี่ยจะมาตามล่าเจ้าหมอผีสมิงนะหลังจากที่ผมเนี่ยได้เผามันไปนะครับวันนั้นมันเนี่ยยังไม่ตายนะพี่ๆนะชาวบ้านเนี่ยที่มาหาเห็ดหาปลาแถวเนี้ยเนี่ยเขาก็เห็นคนเนี่ยคล้ายๆแบบใส่ชุดพระนะพี่ๆนะเดินเพ่นพ่านแล้วก็บางทีเนี่ยทำร้ายพวกชาวบ้านด้วยนะครับไม่รู้ว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่านะพี่ๆนะ และตอนนี้ผมก็ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะครับดังมาจากด้านบนนะพี่ๆนะผมก็ต้องรีบไปดูพี่ๆไม่รู้ว่าเสียงอะไรนะใช่หมอผีสมิงคนนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ วันนั้นนะผมเผามันนะมันยังไม่ตายนะครับผมมันฟื้นคืนชีพนะพี่ๆนะไม่รู้ว่าฤทธิ์มันเนี่ยมาจากไหนนะหรือว่ามันได้กินคนไปหรือยังนะพี่ๆนะโอเคพี่ๆเราเนี่ยรีบเดินทางกันไปดีกว่านะก่อนที่มันเนี่ยจะทำอะไรมากกว่านี้นะพี่ๆนะโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ โอเคพี่ๆเราก็เดินทางกันเลยนะ นี่ผมก็ได้เอาผ้าถุงมาด้วยนะพี่ๆเพื่อเราเจอตัวมันจะได้เอาผ้าถุงเนี่ย
อ๋อ
คลุมหัวมันจะได้แบบหมดฤทธิ์นะ
เสือเนี่ยเตรียมผ้าถุงเอาไว้ด้วยนะ
ใช่ เฮ้ยเพื่อนเอก อะไรเนี่ย เส้นผมด้วย มีรอยไหม้ด้วยนะ
มีรอยไหม้ด้วยนะเสือ
ใช่ผมมันเปล่าวะ ที่เผาแล้วมัน น่าจะโดนเส้นผมมันนะ พี่ๆครับอาจจะใช่นะเส้นผมอันนี้นะอาจจะเป็นของมันก็ได้นะแถมมีรอยไหม้ด้วยนะ
นี่ว่าเป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมเนี่ยได้ขึ้นมาทางนี้นะ
เฮ้ยเพื่อนนี่อันนึง
นี่เลย
เนี่ย มีรอยไหม้ด้วยนะ ใช่แล้วมันต้องมาทางนี้แน่ๆมันทิ้งร่องรอยไว้ขนาดนี้เนี่ย ผมคิดว่าต้องใช่นะพี่ๆนะ อาจจะเป็นมันก็ได้นะเจ้าหมอผีสมิงคนนี้นะ
มันฟันแทงไม่เข้าเหรอเพื่อน
ใช่บางทีเนี่ยที่มันฟื้นขึ้นได้เนี่ยเผื่อมันจับชาวบ้านมากินแล้วก็ได้นะ ถึงมันมีฤทธิ์เยอะขนาดเนี้ย
จริงนะถ้ามันมีแรงด้วยมันน่าจะกินใครเข้าไปแล้วแหละ
ใช่ คราวนี้ผมว่าผมต้อง ระมัดระวังตัวยิ่งกว่าเดิมนะครับเพราะว่าฤทธิ์มันอาจจะแกร่งขึ้นกว่าเดิมนะจากที่ผมเจอเขานั้นเนี่ย ฤทธิ์มันเนี่ยเริ่มอ่อนลงละแต่วันนี้เนี่ยไม่แน่นะ ถ้าเจอตัวมันเนี่ยไม่กล้าเข้าบวกใกล้ๆเลยนะ เพื่อนมีหนังกระติกไหม
ผมไม่ได้ติ
โอ้โห
ดกระเป๋ามาเลย
ใช้ผ้าถุงอย่างเดียวไม่น่าจะได้นะต้องมีอาวุธด้วย ผมก็มีมีดเล่มเดียวด้วยนะ ถ้าเจอมันเนี่ยไม่รู้ว่าจะสู้มันอยู่หรือเปล่านะ ต้องดูก่อนเพื่อนว่ามัน คราวนี้เราคงเข้าหาตัวมันยากนะพี่ๆนะ ผมคิดว่ามันต้องระมัดระวังตัวยิ่งกว่าเดิมนะหลังจากที่โดนผมจัดการไปวันนั้นแล้วอะ ดูป่าดิคนเงียบเลยนะ เหมือนกับไม่มีสัตว์ป่าอะไรเลยนะ ไม่มีเสียงอะไรด้วยนะ
แม้แต่เสียงนกยังไม่ได้ยินเลย แต่ว่าน้ำเนี่ยเยอะเลยน้ำขึ้นเยอะเลยนะ
ใช่ เนี่ยวันนั้นเราสู้กันตรงนี้แหละเพื่อน
ตรงนี้เหรอ
มันนอนสลบตรงเนี้ย โอ้ลมแรงมาก ลองฟังดิ โอ้พี่ๆลมมาอย่างแรงเลยนะ เหมือนเป็นลางบอกอะไรสักอย่างเนี่ย อยู่ๆลมก็เป่ามาเลยนะ แรงด้วย พอผมมาถึงตรงนี้เนี่ยคือลมเนี่ยอยู่ๆก็พัดมาเลยนะพี่ๆนะ
ต้องระวังตัวด้วย
แถมพัดแรงด้วยนะครับไม่รู้ว่ามันจะ บ่งบอกถึงสัญญาณอะไรหรือเปล่านะ แปลกมากปกติเนี่ยลมเนี่ยไม่ค่อยแรงนะแถวนี้นะ เพื่อนเพื่อนต้องระมัดระวังตัวนะ แถวนี้
ตอนนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เดินเข้ามาด้วยนะ
เหมือนเราเข้ามาในถิ่นของมันแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ยดูลมเลย พอเรามาถึงจุดนี้ลมแรงทันทีเลยนะ
แต่ที่เดินเข้ามาตรงนี้นะ ลมนี่แรงมากเลย ผมเนี่ยก็ต้องเดินหลังเพื่อนเสือไว้ก่อนนะเพราะว่าผมเนี่ยก็ไม่เคยเข้ามา
นึกว่ามันอยู่ในรูหินนะ
ต้องมองเราต้องมองทุกซอกทุกมุมด้วยนะ
ต้องดูให้ทั่วเพื่อน
ไม่รู้มันจะออกมาจากทางไหน
วันนี้เราก็ไม่ได้พก อาวุธแบบที่เอาไว้ทำร้ายเอาไว้สู้แบบระยะไกลเลยเช่นหนังกระติกอะไรเงี้ยเราไม่ได้พกมานะ ส่วนมากก็มีแต่มีดไง เราต้องเข้าไปใกล้ๆมันนะถึงจะเอาออกมาได้นะ เอ้ยมันต้องเข้าไปใกล้ๆถึงเราจะสู้กับมันได้ ระยะไกลเนี่ยเราไม่มีอาวุธนะพี่ๆนะ มีก็แต่มีดนี่แหละ
ผมก็ได้เอาหนังสติ๊กเนี่ยออกจากกระเป๋าไปเพิ่งเมื่อวานนี่เองนะ
โอ้โห
ก็ลืมใส่เข้ามา
ถ้าต้องสู้กับมันจริงๆเราต้องเข้าระยะประชิดเลยนะ ถ้าไม่งั้นคงสู้มันไม่ไหว ตอนนี้เราต้องเตรียมพร้อมก่อนเพื่อน
พี่เสือเนี่ยก็เตรียมมีดออกมาแล้ว
เราไปทางนี้ดีกว่าไปดู อันนี้รอยตัดไผ่ใครไม่รู้อะเนี่ยผมคิดว่าชาวบ้านเนี่ยมาตัดไผ่ตรงนี้เนี่ย น่าจะโดนมันทำร้ายได้นะ ดูดิ อุ๊ย ดูดิ ผมคิดว่าชาวบ้านน่าจะโดนบ้างแหละนะมาตัดไผ่แถวเนี้ย โห ฟังเสียงลมโคตรดัง มีอาวุธใช่ไหมเออป้องกันไว้ ป้องกันตัวไว้เพื่อน ดึงออกมาดีกว่าอย่าเก็บไว้ในกระเป๋า เพราะว่ามันจะมาตอนไหนเราไม่รู้ตัวไง
เป็นเสือมันก็เตรียมอาวุธนี่แล้วผมก็ต้องเตรียมเหมือนกัน
เอามาใกล้ๆเอาอาวุธเอาไว้ใกล้ๆตัวดีกว่าอย่าเอาไว้ห่างตัวเพราะถ้ามันมาเมื่อไหร่เนี่ยเราจะได้ป้องกันตัวได้นะ
เพราะว่าผมก็ไม่เคยเจอมันเหมือนกันนะไม่รู้ว่ามันเป็นรูปร่างอย่างไรก็ต้องเตรียม อาวุธให้พร้อมนะ
ผมว่ามันต้องมีรอยเผาบัน บ้างแหละนะ ที่ผมจัดการมันไปอ่ะ ไม่น่าเชื่อพี่ๆโดนเผาก็ยังไม่ตายนะ
ไปดูอยู่นะก็คิดว่ามันไม่น่าจะตายแล้วที่เพื่อนเสือลงไว้อะ
โอ้โห
เผาขนาดนั้นไม่น่าจะรอดนะ ว่าแล้วมันต้องกิน มนุษย์สักอย่างนี่แหละ
หรือไม่ก็แบบชาวบ้านที่มาเลี้ยงแพะแถวๆนั้นนะ
ใช่นะ
เห็นชาวบ้านบอกว่ามีแพะหายด้วยไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของมันหรือเปล่าไง
ไปได้นะถ้ามันได้กินมนุษย์
ไอ้ข้างบนน่ะมันจะมีคอกแพะอยู่ข้างฝั่งนู้นน่ะ ไปดูห้างตรงห้างตั้มก่อนไหม เราเดินผ่านมาตรงห้างตั้มแล้วยังไม่ได้ขึ้นไปดูเลย
ตรงนู้นเลยเหรอ
ไปเพื่อนไปดูกันก่อน
ตรงนี้มีห้างด้วยเหรอเพื่อน
มีห้างของตั้มอยู่ตรงเนี้ย
ผมก็ครั้งแรกเหมือนกันนะ ห้างน้องตั้มเนี่ยผมก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน
คือมันพักอยู่ตรงนั้นก็เป็นได้นะพี่ๆนะ โหห้างโล่ง เฮ้ย เพื่อน
เฮ้ยใช่ป่ะ
เจอปะ ใช่ นั่นไงเหมือนมันนอน
ใช่ไหมเพื่อน
แบบไม่มีแรงเลย เหมือนมันพักฟื้นร่างกายนะพี่ๆนะ
เดี๋ยวเพื่อนไปนั่งนะ
ใช่ปะ เดี๋ยวผมลงไปดูข้างล่างกันนะว่า ใช่ไหม
ใช่ตัวนี้ป่ะเพื่อน
เห็นไม่ชัดเลยใช่ตัวนั้นแหละ เนี่ยพี่ๆเหมือนมันนอนพักฟื้นร่างกายมันหรือเปล่านะ
ใช่นั่นมันนอนอยู่
เฮ้ย
แล้วถ้าเราเดินที่นี่มันจะได้ยินไหมเนี่ยเพื่อน
ไม่รู้เหมือนกันว่ะแต่ว่า พื้นที่ตรงนั้นมันโล่งหมดเลยอะไม่รู้ใครเป็นคนมาทำนะ
สงสัยตั้มเนี่ยไม่ค่อยได้ขึ้นมานะ ถ้าขึ้นมาเนี่ยน่าจะเจอมัน
ดีแล้วที่ตั้มไม่ขึ้นมาเพราะถ้าตั้มขึ้นมาเนี่ยอาจจะโดนมันทำร้ายเอาได้นะ เป็นโชคดีของตั้มไปเลยนะพี่ๆนะ เอาไงกับมันดีเพื่อน ฮะ
ก็ตามที่เราเอาแผนมานี่นะเพื่อน
บุกโจมตีมันเลยไหม
ใช่เราต้องโจมตีมันนะ
ทางขึ้นไปเนี่ยมันอาจจะได้ยินเสียงได้นะ พี่ครับ เหมือนมันขยับตัวด้วยนะ
มันขยับแล้วเพื่อนมันขยับแล้ว โห ดูจากการเผาเนี่ยไม่น่าจะรอดนะเพื่อนนะ
แต่ว่ามันก็เสือกรอดมาได้นะ
ดูดูดิ โห
โหลิ้นมันต้อง
มันน่าจะหนังเหนียวเลยนะ
ลิ้นมันน่าจะเยอะนะตัวนี้เนี่ย ขนาดเผามันยังไม่ตายอ่ะ ฟันไม่เข้าแทงไม่เข้า เพื่อน บุกไหม
เอาเลยเพื่อน
ตั้งกล้องไว้ก่อนนะ ตั้งกล้องแล้วเราเข้ากันสองคนไหม เพราะว่าถ้าเราถือกล้องด้วยนะมันอาจจะ
ลำบากนะ
รู้ตัวได้ไงเราก็สู้กับมันลำบากด้วย เพื่อนตั้งกล้องก่อนนะ
ตั้งกล้องเพื่อน
เฮ้ยมันฟื้นเพื่อน มันฟื้นแล้ว
ตั้งเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยมันมีรอยไหม้ด้วยเห็นตรงท้องมันไหม
เฮ้ยเดี๋ยว
ถือเพื่อนเดี๋ยวผมบวกเอง
เฮ้ยระวังนะเพื่อนระวังนะ เฮ้ยเพื่อนระวัง เฮ้ย เสือระวังเสือ เสือระวังเสือ เฮ้ยเสือเสือระวัง อยู่ป่ะเพื่อนอยู่ป่ะ
มันนิ่งมาแล้วเพื่อน
โห
เจ็บเลยนะ
โห มีนะปักเลยนะ
ขยับไปเอกถ่ายใกล้ๆไม่ได้ภาพมันรุนแรง ขยับไปอีกมันนิ่งไปแล้ว
โอ้ ผมก็จะมีเลือดออกเลยนะ ถ้าเลือดออกเนี่ยผมคงถ่ายใกล้ๆไม่ได้นะ
โห รอยไหม้เต็มตัวมาเลยเนี่ย
จริงนะเมื่อกี้ผมเจอรอยไหม้เต็มเลยตอนวิ่งลงมาเนี่ย
แต่แม่งไม่เข้าอ่ะเพื่อน เสื้อมันโดนไหม้อย่างเดียว เนี่ย ดูดิ มันนิ่งมาแล้วมันนิ่งมาแล้ว แต่มันยังไม่ตายนะ
ขยับมาเพื่อน
นิ่งไปแล้วนิ่งมาแล้ว นี่เห็นปะเห็นรอยไหม้ไหม มันโดนไหม้ขนาดนี้มันยังไม่ตายอ่ะ
ต้องหาอะไรมัดมันด้วย
เอาอะไรมัดมันไว้ดีกว่ามั้ง
ถ้า
ได้มีเชือกปะ
มันฟื้นขึ้นมาเนี่ยลำบากเลยนะ
เออ เอาไงดีเพื่อน เชือกอะมีปะ
ไม่ได้มาเลยเพื่อน
ไม่มีเลยเหรอ แต่ไปตัดเอาผ้าถุงตรงนั้นดีกว่า ถือถือถือ
โอ้โหโดนผ้าถุงคลุมหัวไปเนี่ยอยู่เลยนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนเถื่อนเนี่ยแทงเข้าหรือเปล่า
อยู่เลยโดน มันโดนผ้าถุงทุกรอบเนี่ยมันนิ่งเลยตลอดเลย มันแกล้งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ระวังนะ เสือระวังนะเพื่อน
ถ้ามันฟื้นผมก็แทงต่อเลยนะเนี่ย
เราต้องหาอะไรมัดมันจริงๆนะพี่ FC นะ เพราะถ้ามันลุกขึ้นมาเนี่ยอันตรายเลยนะ
มัดมือมันอย่างเดียวนะ
ต้องมัดมือเพื่อน โห เมื่อกี้เนี่ยแรงมันเยอะมากเลยนะ
โอ้
เพื่อนเสือเนี่ย
ตัวมันมีแต่กลิ่นไหม้ทั้งนั้นเลยนะ
เพื่อนเสือกระเด็นเลยนะเมื่อกี้เนี่ย โห
มันใช้อะไรไม่รู้มันแค่ผลักกระเด็นเลยอะ มันเป็นพลังอะไรที่มองไม่เห็นอะ
น่าใช่นะผมว่าน่าจะมีพลังงานบางอย่างนะ
เพื่อนรอบนี้ทำยังไงกับมันดีวะ เผามันก็ไม่ได้มันไม่ตายด้วยอะ
เผาก็ไม่ตายนี่ ผมต้องหาวิธีอื่นนะ
มีวิธีอะไรมะแนะนำทีนึง ยากว่ะแบบนี้
จับมันไว้ก่อนดีกว่า
เอออย่างแรกเลยต้อง
ถ้าจับมันอยู่เนี่ย
มันมัดไว้ก่อนนะ
ก็โอเคนะ
เพราะถ้ามันฟื้นขึ้นมาเมื่อไหร่นะคือ
ต้องเอาผ้าถุงคลุมไว้เพื่อนมันจะได้ไม่มีแรงนะ
แย่เลยอะ เรียบร้อยเพื่อน มันนิ่งอะ เอาไงกับมันดีวะเพื่อน เอากล้องไปตั้งก่อนแล้วเพื่อนช่วยผมยกทีได้ไหม
ไป
ไปเราตั้งกล้องก่อนเดี๋ยวช่วยกันยกก่อนนะ
ตั้งกล้องก่อนตั้งกล้อง
เราจะยกมันขึ้นไปไว้ตรงไหน ข้างบนไหม
ขึ้นไปที่กระต๊อบดีกว่าเพื่อน
เออ
ขึ้น
มันไว้ตรงนั้นนะ
ไปข้างบนดีกว่า
แล้วถ้าตั้มมาตั้มจะโดนมันเปล่าวะ
ถ้ามัดเอาไว้อะไม่น่าจะโดนนะ ตั้มเห็นทันเลยนะแต่ว่าต้องบอกด้วยว่าอย่าเปิดผ้าถุง
เออต้องบอกตั้มไว้นะ เพื่อนๆ พี่ๆครับเดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมและเพื่อนผมช่วยกันยกมันไปก่อนนะ เพื่อนไป ช่วยผมยกหน่อย มันขยับตัว เพื่อน เหมือนมันขยับตัวนะนั่นน่ะ ดูดิ มันหายใจแรงมากนั่นน่ะ เพื่อนมาช่วยผมพยุงทีได้ไหม เหมือนมันขยับตัวเนี่ย คนละข้างคนละข้าง ตายแน่มึง เดี๋ยวผมเอากล้องให้นะ ให้มัน ตั้งมันโยนลงมาข้างในเลย คว่ำมันไว้ คว่ำไว้ เออ พี่ๆครับ ตอนนี้ผมและเพื่อนเนี่ยก็ช่วยกันยกขึ้นไปไว้ตรงกระต๊อบตั้มแล้วนะ ไม่รู้ว่ามันจะฟื้นขึ้นมาอีกหรือเปล่านะพี่ๆนะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมก็เล่นงานมันไปแล้วเหมือนกัน เพื่อนมัดมันไว้กับต้นเสาเลยนะ มัดขามันไว้ด้วย เอามีดอะตัดผ้าถุงแล้วก็มัดขามันไว้เลย เพราะถ้ามันฟื้นขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเราอาจจะโดนเล่นงานได้
ใช่
ฮะ
คงต้องหาเชือกนะเพื่อน
เอานี่ไงผ้าถุงอะตัดเอาเลย ตัดเอาจากผ้าถุงเลย มันคงฟื้นไม่ได้หรอก เห็นไหมตรงหลังมันนะมีรอยไหม้ด้วยนั่นน่ะ
โอ้
ไหนไหนไหนเปิดดิเปิด
มีรอยไหม้เต็มเลย
เออนั่นน่ะพี่ๆแต่ไหม้ฟันเอ้ยไฟเนี่ยไหม้ตัวมันไม่ได้พี่ๆไหม้แต่เสื้อนะ
คงต้องกินตัวไปนะ
ฮะ เพื่อนมัดขามันไว้เลย เดี๋ยวเราไปบอกตั้มไว้ด้วยนะว่า ถ้ามาที่เนี่ย ต้องระวังนะ แล้วก็อย่าปล่อยเจ้าบ้านนี่เด็ดขาดนะ เพื่อนเอาผ้าถุงคลุมหัวไว้ดีแต่มันหลุดปุ๊บมันตายเลยนะแรงมันเยอะมากเลยนะ เหมือนผ้าถุงเนี่ยช่วยสะกดพลังมันเอาไว้นั่นน่ะใช่ป่ะ
ตรงนี้ใช้ได้ดีเลยนะ
โชคดีนะที่มีผ้าถุงคอยสะกดพลังมันเอาไว้อะ เมื่อกี้ถ้าผมไม่ได้เตรียมมาเนี่ยผมคิดว่าผมคงสู้มันไม่ไหวนะ แรงมันก็อ่อนแรงแล้วแหละแต่ว่า มันก็ยังมีแรงเยอะอยู่เหมือนเดิมเลยนะ ดูดิดูมันยังไม่ตายขนาดโดนไปเมื่อกี้ เพื่อนเห็นไหม
เห็นอยู่เมื่อกี้เนี่ยโหอึดมากเลย
โอ้โห
แล้วแรงมันเยอะเลยนะ
เอาไงกับมันต่อดีวะเนี่ย เผาก็เผาไม่ได้อะ มีวิธีหนึ่งอะคือเอาหินทับมันหลายๆลูกอะ มันแบบนั้นคงไม่ไหวนะ เอาไหมเพื่อนเราปิดกล้องแล้วเราจัดการมันเลยไหม
โอเคไป เราต้องจัดการมันตรงนี้แหละ ไป
เราปิดกล้องแล้วเราจัดการมันดีกว่านะพี่ๆนะเพื่อที่ว่าภาพเนี่ยจะได้ดูไม่รุนแรงมากนะครับ เพื่อนเราจัดการมันดีกว่านะ
จัดการเลยดีกว่า
โอเคเดี๋ยวเราเริ่มจัดการมันก่อนนะพี่ๆนะเพราะว่าภาพอาจจะดูรุนแรงได้นะครับผม ไปเพื่อน โอเคครับพี่ๆนะผมและเพื่อนผมเนี่ยได้ทำการกำหลาบมันเรียบร้อยแล้วพี่ๆผมก็เอามันเนี่ยไปวางไว้ตรงกองดินนะครับบนบกนะและเอาก้อนหินเนี่ยที่อยู่ตรงลำธารก้อนเล็กๆใหญ่ๆนะคือ มาทับตัวมันไว้นะพี่ๆนะไม่รู้ว่ามันเนี่ยจะสิ้นชีพหรือเปล่านะหรือว่ามันยัง เมื่อกี้มันยังหายใจอยู่นะแต่ว่าหลังจากนี้ไม่รู้ว่ามันจะยังรอดอยู่หรือเปล่านะพี่ๆนะผมก็ลงมาแล้วไม่ได้ถ่ายให้ชมนะครับเพราะว่า เดี๋ยวภาพมันออกมารุนแรงเกินไปนะพี่ๆนะไม่อยากให้พี่ๆได้ชมกันนะครับตอนนี้เราก็เสร็จสิ้นภารกิจละก็จะเดินทางกลับกันแล้วพี่ๆนะ เราเนี่ยเหนื่อยกันมากนะหลังจากที่สู้กับมันไปสักพักหนึ่งนะ ก็โอเคพี่ๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและเพื่อนๆด้วยนะ ไว้พบกัน EP หน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ